ถัดไปนี้นะครับ เชื่อได้เลยว่า อีกไม่กี่ปีนะครับเราอาจจะเห็นการซื้อขายกันในราคาหลักพันนะพี่น้องเราอาจจะเห็นการซื้อขายกันในราคาหลักพันซึ่งช่วงนี้นั้นเราก็ยังเห็นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยน สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแหวนเก่าวันนี้กษาปณ์เมืองสยามนะครับก็มา พร้อมกับเหรียญชนิดราคา5 บาทกับความเป็นไปได้ในราคาที่สูงช่วงก่อนหน้านะครับกษาปณ์เมืองสยามนั้นได้ ห่างหาย การทำคลิปไปนานก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกๆท่านด้วยเนื่องจากว่า กษาปณ์เมืองสยามนั้นไม่ค่อยมีเวลานะครับไม่ค่อยมีเวลานั่นเองเนาะ วันนี้ก็เลย มีคำถามหลายๆคำถามแล้วก็มีข้อสงสัยของพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาในเหรียญชนิดราคา5 บาททั้ง2ปีพศวันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็ได้นำเอาความเป็นไปได้ของเหรียญ5 บาท นะครับทั้ง2ปีพศว่าเฮ้ยเหรียญเหล่านี้มันจะมีราคาจริงหรือนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันสำหรับเหรียญชนิดราคา5 บาทรุ่นเก่าๆนะพี่น้องรุ่นเก่าๆและก็ หลายๆคนเชื่อได้เลยว่ามีการเก็บเอาไว้บ้างแหละสำหรับ ปีพศหนึ่งเนาะใน1ใน2ปีพศนี้เชื่อได้เลยว่าพี่น้องลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนั้นมีเก็บสะสมแน่นอน ความเป็นไปได้ในราคานะครับความเป็นไปได้ในราคานั้นมันจะมีราคาถึงหลักพันให้หรือเปล่าสำหรับเหรียญปีพศ 2ปีพศนี้นะครับมันมีราคาให้ถึงหลักพันไหมนะครับเชื่อได้เลยว่าอีกสักไม่กี่ปี นะครับอีกเพียงแค่ไม่กี่ปีเนี่ยเชื่อได้เลยว่าเหรียญเหล่านี้มีราคาถึงหลักพันแน่นอนนะครับแต่ช่วงนี้เราก็ยังเห็นอยู่ในราคาหลายร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรก็ฝากลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนั้นติดตามกันในคลิปนี้กับความเป็นไปได้ชนิดราคา5 บาทนะครับ เรามาเหรียญแรกก่อนนะครับ เหรียญแรกนี้นะครับเป็นเหรียญชนิดราคา5 บาทรุ่นเก่านั่นเองเนาะ ซึ่งเหรียญ5 บาทรุ่นเก่านั้นผลิตออกมาตั้งแต่ปี 31 ถึงปี 51 นะครับเราจะเห็นได้ถึงดีไซน์แล้วก็ลวดลายต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ มีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับเหรียญรุ่นเก่าเนี่ยถือว่าสวยงามสุดๆแล้วนะครับใครไม่เก็บก็ถือว่า พลาดไปนะครับใครไม่เก็บถือว่าพลาดไปใครยังพอมีเหรียญรุ่นเก่าๆนี้สภาพสวยๆก็เก็บเอาไว้บ้างนะครับเพื่อวันข้างหน้าไม่แน่นะครับมีอยู่หลายปีพศด้วยกันที่ยอดการผลิตนั้นถือได้ว่าน้อยนะครับและก็ความนิยมต่างๆถึงแม้หลายๆปีพศในช่วงนี้จะยังคงไม่มีราคานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหรียญเหล่านี้เรายังคงเห็นอยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันเรายังเห็นได้เยอะอยู่แต่บางปีพศนั้นถือได้ว่าหาได้ยากมากๆนะครับ นี่คือลวดลายด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับลักษณะของเหรียญนั้นภายในวงด้านในนะครับก็จะเป็นลักษณะเก้าเหลี่ยมนะครับเหรียญร9จะเป็นเก้าเหลี่ยมนะครับถ้าเป็นเหรียญร10ก็จะเป็นลักษณะ10เหลี่ยมด้านในนะครับเราจะเห็นได้เป็นเหลี่ยมๆนี้นะครับวงขอบเนาะ วงขอบด้านในนะครับส่วนวงขอบด้านนอกนี้เราจะเห็นได้เป็นเฟืองหยาบโดยรอบนั่นเองนะครับ ซึ่งเฟืองหยาบโดยรอบนี้ก็จะแตกต่างกันระหว่างเหรียญรุ่นเก่าเหรียญรุ่นใหม่นะครับ อาจจะความละเอียดนั้นอาจจะแตกต่างกันออกไปถ้ารุ่นเก่าเก่าเลยก็จะละเอียดมากกว่านี้นะครับวงขอบเนาะส่วนรุ่นใหม่ๆนี้ก็จะเริ่มหยาบขึ้นนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับส่วนด้านหลัง กลางเหรียญนั้นเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับสมัยก่อนนี้เขาเรียกกันว่าวัดแหลมหรือว่าวัดไทรทองนั่นเองนะครับตัวนี้ ซึ่งมีการก่อสร้างมาตั้งแต่ยุคไหนสมัยไหนอันนี้เราก็ คาดเดาไม่ได้นะครับเพราะว่า ไม่มี ระบุเอาไว้แน่ชัดว่า ก่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยไหนนะครับแต่ที่แน่ๆล่ะนะครับบูรณปฏิสังขรณ์มาตั้ง หลาย ช่วงอายุคนแน่นอนนะครับพี่น้อง ปีพุทธศักราช 2537 นะครับว่ามีความน่าเก็บสะสมมากน้อยขนาดไหนนะครับพี่น้องยังหาได้ในระบบหมุนเวียนนะครับ ยังหาได้ในระบบหมุนเวียนเนื่องจากว่าเขาผลิตออกมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับผลิตออกมาถึง 123,443,000 เหรียญด้วยกันสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2537 นะครับ ก็ยังถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ยังมีความโดดเด่นและความสวยงามถึงแม้เรายังหาได้นะครับพี่น้องก็ขอให้เก็บเอาไว้บ้างสำหรับแต่ละรุ่นแต่ละปีพ.ศ.นะครับวันข้างหน้าไม่รู้หรอกว่าเหรียญเหล่านี้มันจะมีราคาที่สูงขึ้นหรือว่ามีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญนะครับไม่มีใครคาดเดาอนาคตไว้ได้เนาะส่วนเหรียญ ถัดไปนี้นะครับเชื่อได้เลยว่า อีกไม่กี่ปีนะครับเราอาจจะเห็นการซื้อขายกันในราคาหลักพันนะพี่น้องเราอาจจะเห็นการซื้อขายกันในราคาหลักพันซึ่งช่วงนี้นั้นเราก็ยังเห็นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ในลักษณะเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามในราคา300 400 500 600 บาทบางที่นะครับบางเว็บเพจเว็บไซต์ก็ยังเห็นวางขายกันนะครับประกาศขายกันในราคาถึง600 700 บาทก็มีนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับวงขอบเหมือนกันนะครับส่วนด้านหลังกลางเหรียญก็เหมือนกันนะครับอาจจะแตกต่างกันที่ความสวยงามและปีพุทธศักราชที่จะทำนั่นเองนี่คือปีพ.ศ. 2546 นั่นเองนะครับความเป็นไปได้ในราคาที่อาจจะสูงขึ้นนะครับอาจจะได้ในราคาหลักพันเป็นไปได้มากเลยทีเดียวสำหรับปี 46 นะครับยอดการผลิตเพียงแค่ 182,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับหาได้ยากนะครับในระบบหมุนเวียนไม่มีให้เราได้เก็บสะสมแล้วนะครับท่านใดที่ต้องการเพื่อที่จะเอาไปเก็บสะสมก็ตามนักสะสมต่างๆที่เขาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับเปิดซื้อขายแลกเปลี่ยนในเหรียญ หายากนั่นเองเนาะอาจจะได้ในราคาที่สูงหน่อยนะครับอาจจะซื้อในราคาที่สูงแต่ก็ไม่แน่นะครับอีก5ปี10ปี20ปี30ปีข้างหน้าก็ไม่แน่เหมือนกันเหรียญเหล่านี้อาจมีราคาหลักพันหรือหลักหมื่นก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่านักสะสมเราเกิดขึ้นเยอะมาก นะครับนักสะสมเราเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับดังนั้นความต้องการในตลาดเชื่อได้เลยว่ามีมากขึ้นแน่นอนนะครับราคาก็ย่อมขยับสูงขึ้นแน่นอนสำหรับเหรียญปีพุทธศักราช 2546 นะครับพี่น้องเป็นไปได้ในราคาหลักพันหลักหมื่นนะครับ แต่ว่าจะเป็นปีไหนเท่านั้นเองนะครับให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์สำหรับเหรียญสะสมนะครับไม่ใช่สะสมวัน2วันจะได้ในราคาหลักหมื่นหลักแสนไม่ใช่นะครับการเก็บสะสมมันต้องใช้เวลาเป็นปกตินะครับมันขึ้นอยู่กับโอกาสเวลาและโอกาสนั่นเองเนาะเอาละสำหรับคลิปนี้นะครับกษาปณ์เมืองสยามก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ